วันนี้ก็กลับมาต่อกับ part ที่2นะคะ ก็วันนี้ก็จะมาระบายสีให้ดูกันนะคะ เริ่มเลย
อันนี้นะคะ อันนี้ที่เราบอกไปนะคะไว้
ขีดกรอบ
ลากเส้นสีขอบนะคะ คือว่าเราขอตัดกระดาษก่อนละกันนะคะ เพราะว่าเรามีเวลาไม่ค่อยมากเท่าไหร่ แล้วเราก็ เพิ่งมา อัดตื่นเต้นมาก
ใช่คลิปก่อนซึ่งอัดติดกันก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้มันเป็น part 1ส่วน part ที่2เมื่อกี้ เราก็ไปเตรียมของกันมาเฉยๆนะคะ
ก็คือนี่มาอัดที่เดิมนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เย็นสบาย
พอดีว่าในบ้านมันร้อนเราก็เลยต้องมาอัดข้างนอกค่ะ
นี่คือข้างหลังบ้านนะคะ ที่แบบโล่งโล่งมากเลยนะ
เละแล้วค่ะ
แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็
ดิฉันไม่ค่อยมีฝีมือทางด้านนี้
สำหรับ พี่หรือน้องที่มีฝีมือดีกว่านี้ก็
สามารถอัดส่งมาให้พวกเราดูได้นะคะ
ได้ค่ะ แล้วก็บอกด้วยนะคะ เม้นบอกด้วยนะคะ ถ้าไม่งั้นเราจะไม่รู้ชื่อคลิป
ใช่ค่ะ
ก็ขอบแล้วก็ขอให้กดไลค์ด้วยนะคะ
ต่อไปเราจะมาระบายสีนะคะ นี่คือพู่กันด้ามใหญ่ที่เราบอกว่าจะมาระบายสีกันนะคะ
ใช่ อ่าฮะ
ใช้สีม่วงนะคะ
สีม่วงมันออกสีดำหรือเปล่าคะเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิค่ะ พู่กันเราบานนะคะ
บานว่าเขาใช้บ่อยค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีอะไรมากนะคะ
คือว่าดิฉันใช้ผิดพู่กันนะคะอันนี้มันพู่กันเก่า เอาใหม่แล้วกัน โอ้สีสวยจังเลย นี่ค่ะพู่กันอันใหม่นะคะ
ก็เราก็ลืมบอกอย่างหนึ่งนะคะ ว่ามันมีกาวด้วย
ใช่ค่ะเราเอาไว้ติดกับกระดาษ A4 แต่ถ้าเกิดว่าใครวาดอันใหญ่แล้วแบบว่า
ใครไม่มี
<coughs> ตัดกระดาษได้แบบสวยๆนะคะ แล้วก็สามารถไม่ต้องใช้กาวได้ค่ะ แต่พวกเราอันเล็กนะคะ ก็เลยต้องใช้ ติดกระดาษ
ก็คือพวกเรานี่วาดล่วงหน้าไปแล้วนะคะ
A4 ใช่ค่ะแต่ว่าพอดีพอเราเวลาเราตัดแล้วทีนี้เราทำกระดาษขาดเราก็เลยต้องตัดอันเล็กๆเอา
ก็คือ ใช่นะคะ นี่คือเหตุผลนะคะ เสียงแหบๆแบบนี้ก็ เป็นหวัดนะคะ แล้วก็ไอบ่อยๆด้วยนะคะ
ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ช่วงฤดูฝน
แบบฝนตกบ่อยมาก ตกทีเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
น้ำท่วมเลยค่ะ
ไม่ใช่แล้วค่ะ คุณเวอร์แล้ว
ถึงแล้วค่ะ ถึงบ้านฉันยังน้ำท่วมเลย
แต่ว่ากำลังเป็นไข้หวัดใหญ่นะคะ เพราะว่าที่โรงเรียนเขาบอกว่าโรคมันเข้ามาในประเทศไทย
โรคมือเท้าเปื่อยนะคะ
ถึงแล้วด้วยค่ะ
ก็ เดี๋ยวนี้ เขาพัฒนามาเยอะมันไม่ใช่เหมือนสมัยก่อนนะคะ อยู่ง่ายกินง่าย โอ้
นี่ค่ะ สีฟ้าเริ่มเข้ามาแล้วค่ะ
เศรษ ฐกิจพอเพียงมากเลยนะคะ แต่ดูสมัยนี้สิคะ
เป็นสีฟ้าสีสว่างนะ
นักการเมืองเยอะเลยค่ะ
ใช่ค่ะต่างก็ฆ่าฟันกันอยู่ได้ไม่รู้จะฆ่ากันทำไมนักหนานะคะ คนไทยด้วยกันก็ควรจะรักกัน
แล้วมันเกี่ยวกับที่ระบายสีด้วยคะเนี่ย
เออใช่ค่ะ สมมติว่าเราพูดเรื่อยเปื่อยนะคะ ต้องขอโทษทีค่ะ ที่เราพูดมาไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องระบายสีเลยนะคะ
ก็การระบายสีนะคะ ก็ควรจะระบายให้เนียนนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะมา ระบาย สีอันนี้กันนะคะว่า
สีเหลืองนะคะ
นี่ค่ะ ผสมสีฟ้าด้วยนะคะ พอดีว่าเมื่อกี้เราล้างไม่เกลี้ยง แต่ก็กลายเป็นสีเขียวได้นะคะ
เราเป็นคนที่ไม่สะอาดนะคะ <laughs> ล้อเล่นค่ะ
พอดีว่าเราสะอาดอยู่นะคะ แต่ว่าเราล้างไม่เกลี้ยงก็แค่นั้นเองเรารีบค่ะ
ก็คืนนี้เดี๋ยวจะมาอัดต่อพาร์ทที่3ดีหรือเปล่าหรือว่าจะอัดต่อกันเลยนะ อัดต่อกันนี่แหละเนาะ
เดี๋ยวกระดาษแผ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตัดสอนว่ามันจะเป็นรูปหน้าคนแบบนี้ได้ยังไงนะคะ ใน part ที่3ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะตัดเละอีกหรือเปล่านะ กำ
เดี๋ยว นี่ค่ะ ตาก็จะมีเขียว
อาจจะน่าเบื่อหน่อยนะคะ เพราะว่าอัดแต่ที่เดิม
ใช่ค่ะ แต่ว่าครั้งหน้า part ที่3
ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เดี๋ยวจะถ้า part ที่3เดี๋ยวจะไปอัดตรงร่มไม้ดีกว่า
part ที่3หรือ4หรือ5นี่แหละค่ะ เราจะย้ายที่กันนะคะ เพราะว่าวันพรุ่งนี้
แสดงว่า part ที่3คุณก็ไม่ได้ย้ายดีคะ
ใช่ part ที่3เราน่าจะย้ายนะคะ เพราะว่าวันพรุ่งนี้ดิฉันจะไม่อยู่แล้ว ไม่ได้ไปรับน้องมาเล่นด้วยนะคะ
วันนี้ก็ต้องเล่นให้กันให้เต็มที่นะคะ แล้วที่เราพูดมันเกี่ยวกับเรื่องระบายสีอีกหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
เราก็ปัญญาอ่อนอีกแล้ว
ตาม ล้างให้เกลี้ยงด้วยสิ
ผู้ที่มีฝีมือ ก็ขอให้ส่งคลิปมาให้พวกเราดูหน่อยนะคะ พวกเราไม่ค่อยมีฝีมือพอดีว่าวันนี้เราไม่รู้จะทำอะไรกัน ก็เลยมาอัดคลิปให้ดูนะคะ
ก็เลยมาอัดเล่น พี่ไม่ทำไมต้องไปหาไป
อันนี้คือปาก
ปากของฟักทองนะคะ
เห มือนหัวฟักทองมากเลย
นี่ก็คือหัวฟักทองนั่นเอง
แต่ว่าเราวาดเป็นโดยใส่กระดาษ โดยปากมันจะมี2ด้านค่ะ <laughs> พอดีว่าเราวาดไม่เป็น ไอ้ตัดไม่เป็นนะคะ
อาจจะ เดี๋ยวนะ
เละแล้วค่ะ
นี่คืออัด นี่คือการระบายสีที่ถูกต้องนะคะ
ถูกต้องนะคะ
ถ้าฝีมือดีกว่านี้ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ
พอดีว่าวันนี้เราเบื่อแล้วค่ะ ดูสิคะระบายเละตุ้มเป๊ะหมดเลย
แล้วผลงานที่คุณจะให้ดิฉันทำล่ะคะ
นี่นะคะ เราจะทำเป็นลายๆ มันก็สวยดีเหมือนกันนะ ขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าเกิดข้อผิดพลาดนิดหนึ่ง เราก็ขอทำสีเขียวอ่อนสักแป๊บหนึ่งนะคะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ เป็นสีที่นวลมากเลย
นะคะ
นี่ค่ะ เราจะมาวาดใบไม้
โอ้เจ้า นะเดี๋ยวเราจะ ซูมให้ไปดูใกล้ๆกันนะคะ มันจะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ
นี่คือจมูกค่ะ
นี่นะคะ
ตรงนี้ทำจริงนะคะ มันก็เป็นปากเหมือนกัน แต่ว่าเราขอตัดออกไม่ให้มันเป็นปาก เพราะว่าปากของหัวฟักทองมันจะมีแค่ด้านเดียวใช่ไหมคะ
ใช่แต่นี้แปลกเลยนะคะ
ตรงนี้เราขอเป็นน้ำทะเลอยู่บนหัวแล้วกันค่ะ น้ำทะเลสวยๆนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอก
นะคะ ถ้าเล็กไปหน่อยนี่ก็คือการระบายสีนะคะ นี่ไม่ใช่การแบบ
อันนี้เราแค่มาระบายสีกันเล่นๆนะคะ
นะคะ
ไม่ได้มีเจตนาจะมารบกวนผู้ใด ขอให้ไม่ดูก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใครมีฝีมือกว่านี้ก็ส่งมาให้เราได้นะคะ
และโปรดกดไลค์นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
อย่าเพิ่งบ่อยสิคะพาร์ทที่ 4ยังไม่ออกเลยนะคะ
ย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาอัดคลิป part ที่4กันอีกนะคะ
ติดกันเลยนะคะวันที่5วันที่6วันที่7วันที่8วันที่9ที่
ใช่ค่ะ เพราะว่าโรงเรียนเราวันแม่นะคะ ก็จะหยุด4วันกันนะคะ
ใช่ ก็มีเวลาอัดนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
เอามาดูดิ
นี่ดูหน้าคนทำนะคะ
เอามาดูหน่อย